สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับ ผมจะมาไลฟ์สดในหัวข้อต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่ 4สำหรับอาการเรื่องเครื่องดับนะครับ <coughs> หลังจากที่ทุกท่านนะครับได้ดูคลิปไปนะครับจากหัวข้อที่ 1 2 3 และ 4 ในหัวข้อเรื่องเครื่องดับนะครับ หัวข้อเรื่องเครื่องดับมีอะไรบ้างครับIC power เสียอันนี้เราก็เช็คได้แล้วนะครับ ตามคลิปที่ผ่านมานะครับก็ให้ไปตรวจสอบดูนะครับ ในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบ หลัก การทำงานของ power และ CPU นะครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวทบทวนในส่วนของเมื่อวานนิดนึงนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ดูนะครับว่าในส่วนของเมื่อวานนะครับ ผมบอกว่าให้เราวัดการกินกระแสของ power supply นะครับ ที่ 1.8 โวลต์บริเวณซ็อกเก็ตจอหรือกล้องหรือเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อของCPU ก็ตามนะครับ ในขณะที่เราวัดเนี่ยเราจะต้องทำการ on เครื่องก่อนนะครับ on เครื่องเพื่อตรวจสอบค่าไฟตามจุดภายนอกนะครับ ทำไมเราถึงต้องวัด CPU ด้วยเมื่อวานก็แจกแจงไปแล้วนะครับว่า เมื่อคุณกด power นะครับกด switch on ปุ๊บนะครับ power IC จะทำการจ่ายไฟไปหาอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับอย่างเช่น CPU IC flash ในส่วนของภาคสัญญาณต่างๆนะครับ CPU ตัวนี้นะครับจะทำงานในส่วนของภายนอกต่างๆเมื่อเราวัดกระแสไฟที่ 1.8 โวลต์ได้แล้วเนี่ยแปลว่า power ใช้งานได้และ CPU ก็ใช้งานได้ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซ่อมแต่อย่างใดนะครับ สาเหตุของเครื่องดับนะครับอันนี้เดี๋ยวทบทวนในส่วนของวันเล็กน้อยนะครับ เมื่อกด switch on ปุ๊บนะครับ <coughs> จะติดหรือไม่ติดนะครับเราสามารถที่จะวัดค่าไฟได้อันนี้ผมจะวัดค่าไฟจาก power supply นะครับ ไฟจะขึ้นมาที่ 1.8 โวลต์นะครับก็แปลว่า power ผ่าน CPU ผ่านนะครับ ในกรณีที่กด switch on สั้นๆแล้วปรากฏว่ากินกระแสไฟเกินนะครับถ้าเกิดว่ากระแสไฟเกิน เราก็จะไม่รู้ว่า power เสียหรือเป็นที่อุปกรณ์อื่นๆเสียอย่างเช่นระบบชาร์จไฟมีปัญหาหรือเปล่าซึ่งเป็นเหตุทำให้เครื่องดับ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ถ้าเราวัดไฟได้ 1.8 โวลต์ตามจุดภายนอกแล้วแปลว่า power และ CPU ใช้งานได้ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซ่อมนะครับให้ไปซ่อมที่จุดอื่นแทน เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับว่าในการเรียนเนี่ย ผมจะสอนในทุกอย่างถึงหลักเกณฑ์การทำงานของมือถือนะครับ โดยรวมถ้าเราเข้าใจหลักเกณฑ์การทำงานเนี่ยเราสามารถที่จะซ่อมเครื่องได้นะครับในทุกๆรุ่นสวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ การเรียนออนไลน์จะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ยังมีที่ว่างอยู่ใครสนใจก็ สามารถที่จะ มาสมัครเรียนได้นะครับ การเรียนจะเรียน <coughs> วันละชั่วโมงครึ่งนะครับ ผมไม่ได้สอนเยอะนะครับ แต่วันละชั่วโมงครึ่งเนี่ย อาจจะมีประโยชน์สำหรับตัวคุณมากนะครับ คุณจะได้ทำในสิ่งที่ผมทำให้ดูในทุกขั้นตอนนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจถึงเรื่องการซ่อมนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นคลิปต่อจากเมื่อวานนะครับซึ่งอาการเสียของ เครื่องดับเนี่ยยังมีต่อไปในกรณีที่ IC Power ใช้งานได้แล้วระบบไฟอื่นๆใช้งานได้แล้ว แต่ทำไมเครื่องยังเปิดไม่ติดอยู่ ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นการเช็ค IC Flash ว่า มันเสียหรือว่ามันใช้ได้ยังไง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับ ดูนะครับ อันนี้ก็คือทุกท่านก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนรู้นะครับก็จดเอาไว้นะครับ ก็ถ้าอยากจะมาเรียนเราจะเข้าใจมากกว่าเดิมดูนะครับ อาการเสียของ IC Flash นะครับ IC Flash ของตัวเครื่องเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ละตัวนะครับก็จะต้องมี IC Flash IC Flash คืออะไร คือเป็นตัวที่เก็บข้อมูลหลักของเครื่องนะครับ เราจะสังเกตได้ยังไงครับว่าเป็น IC Flash หรือ CPU ข้อสังเกตไม่ได้ยากอะไรครับ ข้อสังเกตง่ายๆนะครับ IC Flash นะครับจะอยู่ติดกับ CPU เสมอเลยนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่เนี่ย IC Flash นะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า คำว่าข้อมูลหลักคืออะไรครับ ก็คือซอฟต์แวร์ในตัวเครื่อง เวลาที่ซอฟต์แวร์สูญหายไปนะครับ หมายถึงว่าโปรแกรมหรือในตัว ROM ข้อมูลสูญหายไปก็เป็นเหตุ ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเครื่องตัวนี้มันดับเพราะว่าซอฟต์แวร์เสียหรือ IC Power เสีย หรือระบบไฟอื่นๆเกิดปัญหาขึ้น เพราะฉะนั้นในการวัดมีหลายวิธีที่เราสามารถที่จะวัดได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะรู้นะครับว่า IC Flash เสียเนี่ยคุณจะต้องวัดไฟนะครับ ทั้งหมดได้โดยเฉพาะไฟ 1.8 โวลต์เมื่อสักครู่นี้ที่ผมวัดให้ดูนะครับ เป็นข้อพิสูจน์ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า IC Power ทำงานนะครับ CPU ทำงานแล้วแต่เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ในข้อที่ 1 ของการเสียของ IC Flash เนี่ยก็แปลว่า เครื่องกินกระแสปกติครับ แต่ไม่สามารถเปิดได้คำว่าปกติในที่นี้คืออะไรครับ ข้อที่ 1 ก็คือคุณต้องกด on สั้นๆนะครับ ให้คุณสังเกตที่ตัวแอมตัวนี้นะ ตัวแอมตัวนี้นะครับ เมื่อกด on สั้นๆปุ๊บนะครับ กระแสแอมเนี่ยจะขึ้นไปที่ 0.04 0.05 0.06 แล้วตก 0 คำว่ากดสั้นๆ คือเราไม่ได้กดยาว ถ้าเกิดว่ากดสั้นๆ แล้วอยู่ในเกณฑ์นี้ แต่ถ้าเรากดแช่นะครับ ในบางรุ่นเนี่ยก็จะกินกระแสที่มากกว่า แอมป์ก็จะขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ตกไปที่ศูนย์เหมือนกับทำท่าจะติดแต่เครื่องไม่ติดนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุของซอฟต์แวร์เสียได้ แต่ทั้งนี้นะครับในข้อนี้ก็คือคุณจะต้องทำการวัดไฟ 1.8 โวลต์นะครับ ที่บริเวณซ็อกเก็ตจอหรือกล้องนะครับให้ได้เสียก่อน เราจะได้รู้ว่า IC Power ใช้งานได้ CPU ใช้งานได้ แต่เครื่องเปิดไม่ติดก็เกิดจากซอฟต์แวร์เสียนั่นเองเป็นข้อพิสูจน์ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ ในการที่ผมมาลงคลิปในที่นี้นะครับก็ จริงๆแล้วในเรื่องของการสอนเนี่ยก็จะค่อนข้างละเอียดมากกว่านี้นะครับ ใครสนใจที่จะมาเรียนก็มาได้นะครับ พรุ่งนี้ยังว่างอยู่นะครับก็จะเริ่มเปิดคอร์สนะครับในวันพรุ่งนี้ เรียนเวลาทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มนะครับใครสนใจก็มาสมัครได้เลยนะครับ ติดขัดปัญหาอะไรค่าใช้จ่ายยังไงปรากฏว่าไม่ได้มาคุยกันนะครับผมไม่ได้คิดแพงอะไรนะครับเพราะว่าการเรียนของคุณคุณ สามารถที่จะไปต่อยอดธุรกิจของคุณได้นะครับ คุณสามารถจะซ่อมเครื่องได้เยอะขึ้นนะครับรายได้ก็เพิ่มขึ้นตามมานะครับ ทีนี้ อันนี้คือข้อแรกของซอฟต์แวร์เสีย 1 ก็คือ เครื่อง กินกระแสปกติแต่เปิดไม่ติดกลับไปทบทวนดูนะครับว่าไอ้ปกติของผมมันคืออะไรคุณก็ย้อนกลับไปดูคลิปอีกทีหนึ่ง ต่อไปครับข้อที่2เนี่ย เวลาที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บนะครับปรากฏว่าเครื่องค้างโลโก้ ค้างโลโก้เลยนะครับ หลายท่านจะเข้าใจว่าซอฟต์แวร์เสียคุณก็เอาไปแฟลชโปรแกรม โดยที่เราไม่ทันเช็คในจุดอื่นๆอาการของซอฟต์แวร์เสียเนี่ย ซึ่งเป็นไปได้เยอะมากนะครับ เยอะมากแต่อาการค้างโลโก้นะครับ ก็ที่ไม่ใช่ซอฟต์แวร์เสียก็สามารถที่จะเป็นได้ หลายท่านไม่เข้าใจถึงการค้างโลโก้มันคืออะไร เพราะฉะนั้นในส่วนของการค้างโลโก้นะครับ เราจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การทำงานของมือถือก่อนยกตัวอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ <coughs> ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องนะครับ จุดแรกเลยนะครับ จากขั้วแบตเตอรี่ที่ผมได้สอนไปแล้วตามคลิปจาก 1 2 3อันนี้เป็นหัวข้อที่4อันนี้คือขั้วแบตเตอรี่นะครับก็จะแบ่งออกเป็นลบและบวกนะครับเมื่อเราจ่ายไฟเข้าไป สมมติว่าคุณจ่ายไฟเข้าไป4โวลต์นะครับ IC power นะครับตามที่สอนไปก็คืออย่างน้อยจะมีไฟเข้า สู่ IC power นะครับ อย่างน้อยนะครับก็คือ2ทางเข้า และไม่เกิน3ทางเข้าอันนี้ก็คือมากที่สุด เมื่อเรากด Switch on นะครับ Switch on ก็จะลงกาวข้างหนึ่ง เมื่อเรากด Switch on ปุ๊บนะครับ IC Power ก็จะกระจายไฟไปหาอุปกรณ์ตัวอื่น มาดูกันนะครับ สาเหตุของการค้างของเครื่อง อันนี้ผมมุ่งเน้นไปที่ CPU ทำไมถึงต้องเป็น CPU เพราะว่าถ้า CPU ไม่ทำงานแต่ว่าซอฟต์แวร์ยังอยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้เครื่องค้างได้นั่นเอง สาเหตุมันเป็นเพราะว่าอะไรครับ เนี่ยครับ ตรงนี้จะสำคัญมากครับ CPU เนี่ยจะ control ในส่วนอะไรบ้างครับหนึ่งก็คือกล้องนะครับ สองก็คือ Data นะครับ สามก็คือ Memory Card นะครับ สี่ก็คือหน้าจอ จริงๆแล้ว CPU ก็ควบคุมเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายนอกอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักเกณฑ์การทำงานของตัวชิปที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเช่น Wi-Fi Bluetooth อะไรพวกนี้นะครับ ก็มาจาก CPU ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่มันเกิดการช็อตขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเหตุที่สามารถทำให้เครื่องค้างได้ อันนี้นะครับ อย่างเช่น กล้องเกิดการช็อตขึ้นมา เปิดเครื่องติดครับ แต่ว่าปรากฏว่าค้างโลโก้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ คุณก็นำเครื่องเนี่ยไปแฟลชโปรแกรมเลย แต่ผลปรากฏว่าการแฟลชโปรแกรมเข้าไปนะครับ เข้าไปถึง 80% แล้วหยุด หรือเข้าไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามแล้วหยุด อาการเครื่องจะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ ก็คือ คุณ เมื่อดับที่ซอฟต์แวร์ คุณจะต้องแก้ที่ซอฟต์แวร์ให้ติดขึ้นมาก่อน คุณจะต้องมาเช็คที่ฮาร์ดแวร์ก่อนว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น ซึ่งตรงนี้มันเป็นการกระทำที่ยุ่งยากซับซ้อน บางทีก็อาจจะซ่อมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้จุดที่แท้จริง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนำเครื่องไปแฟลชโปรแกรมทุกครั้งนะครับ หรือไปอัพ ROM หรือไป ใส่ข้อมูลนะครับ ก็ตามนะครับ <coughs> ถ้าเกิดมันเกิดการค้างโลโก้วิธีการแก้ไขนะครับอย่างเช่นกล้องเนี่ย คุณก็ดึงซ็อกเก็ตกล้องออก ดึงออกเลย ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรครับ หลังจากนั้นคุณก็ลองเปิดเครื่องดู สมมุติว่า อาการค้างโลโก้เรากดเปิดปุ๊บนะครับ ดึงกล้องออกแล้วปรากฏว่า มันใช้งานได้ครับ มันแปลว่ากล้องคุณเสียถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นอาการนี้มันไม่ได้ยากครับ แต่มันมีความยากอีกครับ คืออาการมือถือสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทุกกรณีคุณก็ไปซื้อกล้องใหม่มา แล้วคุณก็นำกล้องใหม่ใส่กลับเข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่าเปิดมาก็ค้างโลโก้เหมือนเดิม เห็นไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยครับ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่เราจะต้องมีการเรียนรู้ว่าวงจรของกล้องมันมีอะไรบ้างครับในนี้ มันมีอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับที่มันต่อกับซ็อกเก็ตกล้องเนี่ย มันเกิดการช็อตหรือเปล่า แล้วตัวไหนบ้างที่มีสิทธิ์ที่จะเกิดกระแสรั่วลงกาวได้ซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดการค้าง ในตัวกล้อง ถึงคุณเปลี่ยนกล้องใหม่ก็ช็อตนะครับ อันนี้คือผมพูดให้มันยากไป จริงๆแล้วมันก็มีอาการแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งหลายท่านก็ไม่เข้าใจ คุณเปลี่ยนกล้องไปซื้อกล้องมาก็เสียตังค์เปล่าแล้วก็ ปรากฏว่า ก็ใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีการเช็คและวิธีการวัดที่ถูกต้องนะครับ เนี่ยครับก็คือในส่วนหนึ่งนะครับการซ่อมมือถือเราไม่สามารถที่จะเป็นได้เองนะครับ เราจะต้องมีการศึกษาเราก็เรียนนะครับส่วนหนึ่ง เราจะสามารถทำงาน ที่เราเช็คไม่เจอแล้วก็หาได้เจอง่ายขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของการสอนที่ผมสอนก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเทคนิคการซ่อมมือถือนะครับการซ่อม จะง่ายขึ้นนะครับคุณไม่ต้องไปยุ่งยากซับซ้อนหลายขั้นตอน เพราะฉะนั้นการไปแฟลชโปรแกรมโดยที่เราไม่รู้นะครับก็เป็นเหตุทำให้เครื่อง ไม่สามารถที่จะใช้งานได้อีกเลยถ้าเกิดว่าเราไม่เจอจุดเสียที่แท้จริงนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างง่ายๆจุด Data คืออะไรจุด Data ก็คือก้นชาร์จครับก็ไม่ได้ยากครับคุณก็ดึงแพชาร์จออกเพราะว่ารุ่นปัจจุบันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพ จุด Data ช็อตได้ยังไงData ก็คือเป็นก้นชาร์จที่อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับ ก้นชาร์จของเราก็จะมีขั้วชาร์จถูกต้องไหมครับมีขั้วชาร์จโดยทั่วไปก็จะมีประมาณสัก5ขั้วได้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น ลายบวกลายลบแล้วก็ลาย Data นะครับลายบวกลายลบลาย Data นะครับ ปรากฏว่าลายนี้ก็จะเข้าสู่ CPU นะครับ สมมุติว่า <coughs> บริเวณด้านนอกนะครับด้านนอกของรูชาร์จมือถือเนี่ย น้ำเข้าแล้วปรากฏว่ามีขี้เกลือเต็มเลยตรงนี้นะครับ เป็นเหตุทำให้ขา Data เนี่ยโดนกันในลักษณะอย่างนี้นะครับ ขา Data โดนกัน2ขานี้ ก็เท่ากับว่าIC แต่ละตัวก็จะมีจุดของ IC อยู่นึกออกไหมครับเมื่อภายนอกช็อตภายในก็ช็อตด้วยครับเข้าใจยังครับ เมื่อช็อตด้วยก็เป็นเหตุทำให้ CPU เนี่ยไม่สามารถที่จะประมวลผลใดๆทั้งสิ้นได้เมื่อคุณกด on ปุ๊บทุกอย่างทำงานหมดกระแสไฟจ่ายให้ CPU วัดไฟ 1.8 โวลต์ได้ตามจุดภายนอกต่างๆแต่ปรากฏว่าเครื่องค้างโลโก้ สาเหตุเป็นเพราะว่าจุด Data ช็อตตรงนี้เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขคือคุณก็ลองตัดออกไปก่อน โดยการยกสายแพรขึ้นแล้วก็ลองเปิดดูถ้ามันหายก็แปลว่าชุดชาร์จคุณมีปัญหาก็แค่นั้นเองครับ อันนี้คือเป็นอาการที่หลายท่านก็ยังไม่ทราบนะครับถึงเรื่องการซ่อมมือถือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากอะไรเพียงแต่ว่าในทุกๆขั้นตอนนะครับต้องมีวิธีการซ่อมนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมก็สอนซ่อมมือถือมา ประมาณสัก20ปีได้นะครับ อาการต่างๆเยอะแยะมากมายเจอมาหมดในทุกๆอาการก็มาเล่าสู่กันฟังใครซ่อมมากก็ได้มากครับใครทำน้อยก็ได้น้อยอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ทั่วไปอยู่แล้วนะครับซึ่ง คนที่มานั่งเรียนอย่างเดียวแต่ไม่ได้ลงมือทำก็ไม่ได้เช่นกันครับ คุณมาเรียนแต่คุณไม่ทำคุณก็ไม่ได้ครับอันนี้ก็คือเราจะโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองนะอันนี้ขอฝากเอาไว้นะครับ ในส่วนของเรื่องอาการค้างโลโก้นะครับก็เป็นเหตุที่สามารถที่จะทำให้เครื่อง ไม่สามารถที่จะบูตขึ้นมาได้นั่นเอง ต่อไปนะครับ ในหัวข้อ IC Flash ยังมีอีกนะครับ ยังไม่จบนะครับ ซึ่งการเรียนรู้ของเราเนี่ยจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้อาการที่แท้จริงต่อไปนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือกินกระแสปกติแต่เปิดไม่ได้ ข้อที่ 2 ค้างโลโก้ ให้ไปทำอะไรคุณก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าอยากรู้ก็มาเรียนนะครับ ต่อไปนะครับ ในข้อที่ 3 เครื่อง restart เอง หลายท่านเนี่ยจะเจอเครื่องอาการนี้ค่อนข้างเยอะครับไอ restart เองหมายถึงอะไร หมายถึงเครื่องที่เปิดมาปุ๊บเขาเรียกว่าเครื่องบูตวน เมื่อเปิดติดปุ๊บ ก่อนที่จะเข้าสู่เมนูปรากฏว่าเครื่องดับไปแล้วก็ติดขึ้นมา สาเหตุนี้เกิดได้หลายสาเหตุซอฟต์แวร์เสียก็สามารถที่จะเกิดได้นะครับ อุปกรณ์ภายนอกช็อตตามที่ผมอธิบายไปข้างต้นในหัวข้อค้างโลโก้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้องจุด Data Memory Card หรืออุปกรณ์เป็นสวิตช์ข้างต่างๆ ที่เป็นปุ่มกดนะครับสวิตช์ข้างอันนี้ลืมพูดไปด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เครื่องค้างหรือ restart ได้นะครับ แต่ในข้อนี้นะครับจะมีความแตกต่างกัน ในระหว่างเครื่องค้างโลโก้อยู่ก็คือ ปรากฏว่าให้คุณไปดูที่ลายสวิตช์นะครับ ลายสวิตช์คืออะไรครับลายสวิตช์ on สวิตช์ on ก็คือเปิดเครื่องตรงนี้นะครับ สมมุติว่า เครื่องโดนน้ำมาเนี่ยโดยทั่วไปสวิตช์ของแต่ละรุ่นนะครับ ก็คือจะอยู่ข้างๆบางรุ่นก็เป็นสายแพรนะครับ สายแพร ในลายสวิตช์เป็นยังไงครับสแพรสวิตช์เมื่อเราแกะสติกเกอร์ออกหรือแผ่นพลาสติกออกเนี่ยเราจะเจอวงกลมด้านใน 2 วงอย่างนี้นะครับ เมื่อเรากดมันก็จะกระเด้งไปกระเด้งมาปรากฏว่าน้ำมันซึมเข้าไปอยู่ข้างในนี้นะครับทำให้เกิดขี้เกลือ เปรียบเสมือนคุณกดสวิตช์ on ไว้ตลอดเวลานะครับ เหตุการณ์นี้ก็สามารถที่จะทำให้เครื่อง restart เองได้นะครับ สามารถทำให้เครื่อง restart เองได้ เหมือนกับคุณลองเปิดเครื่องดูแล้วคุณกดสวิตช์ on แช่ไว้เลยครับ ไม่ต้องปล่อยเครื่องมันก็จะดับก็จะติดดับติดดับอย่างนี้เรื่อยไปวิธีแก้ไขก็คือคุณก็เอาแพรออก แต่ผลปรากฏว่าเราดึงแพรออกไปแล้ว มันก็ยังเกิดการ restart เหมือนเดิม เห็นไหมครับว่าอาการในมือถือก็เกิดขึ้นได้ สาเหตุเกิดจากลายสวิตช์ตรงนี้นะครับ มันเกิดการรั่วลงกาว รั่วลงกาว อะไรที่เป็นเหตุทำให้รั่วลงกาวได้อันนี้เราก็ต้องมีการเรียนรู้นะครับ ลายสวิตช์นะครับ เวลาที่เราเปิดเราก็กดสวิตช์ on เนี่ยมาติดกับขากาว โดยการกดวงกลมด้านในให้สู่วงกลมด้านนอก กดไปแตะกันปุ๊บ เครื่องก็ติดขึ้นมา ซึ่งเราก็กดค้างไว้สักครู่หนึ่งเครื่องก็จะติด แต่ผลปรากฏว่าลายบวกของสวิตช์นี้นะครับ มันไปต่อเข้ากับ IC Power นะครับ ซึ่งในหัวข้อเครื่องดับผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดการรั่วลงกาวเนี่ยเปรียบเสมือนคุณไปกดสวิตช์ on ไว้ตลอดเวลา มันก็เป็นเหตุที่ทำให้เครื่อง restart ได้เอง อันนี้ขอฝากไว้นะครับ ตัวที่รั่วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว C ตัว C ที่รั่วลงกาว ในลายสวิตช์นะครับก็จะมีตัว R และตัว C อยู่ร่วมด้วยเพราะฉะนั้น คุณจะหาเจอได้ยังไงครับก็โดยการใช้มิเตอร์วัดลาย จากขั้วสวิตช์ไปหาอุปกรณ์ภายในว่า C มันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วคุณก็ไปเอาออกซะก็แค่นั้นเอง ผลปรากฏว่าคุณออกไปแล้วเนี่ยในบางตัวก็หายแต่บางตัวก็ไม่หายซึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้อีกเพราะฉะนั้นการเช็คแต่ละหัวข้อนะครับการเช็คแต่ละจุดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราวัดลายเพื่อจะตรวจสอบเจอแล้วออกจริงๆแล้วมันมีอะไรที่มากกว่านั้นอย่างเช่นการวัดค่าโอห์มที่ลายสวิตช์นะครับ เราจะวัดค่าโอห์มยังไงอันนี้เราต้องเรียนนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าขาไหนคือขากาวขาไหนคือขาลายสวิตช์ในเมื่อมันลงกาวทั้งสองขา อันนี้ครับเราก็ต้องรู้นะครับคือการออกแบบของมือถือแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจกับมือถือให้มากๆหลายท่านจะขาดตรงนี้ไปนะครับซึ่ง เป็นหลักเกณฑ์พื้นฐานของวงจรนะครับ เราเลือกที่จะไปเรียนในขั้นที่10แต่คุณไม่ได้เลือก1 2 3คุณไม่ได้ก้าวทีละขั้นการก้าวทีละขั้นอย่างคนที่รู้เนี่ยคุณสามารถที่จะซ่อมเครื่องได้นะครับ โดยที่ อาการอะไรมาคุณก็ซ่อมได้หมด บางท่านถามว่าสอนรุ่นอะไรผมก็ตอบไม่ถูกครับว่าสอนรุ่นอะไร เพราะฉะนั้นในหลักเกณฑ์ของผมสามารถที่จะซ่อมได้ทุกตัวและทุกรุ่นครับในหลักเกณฑ์การทำงานตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ภายในมือถือว่า แต่ละตัวคือชิปอะไร คุณไปเรียนรุ่นนี้คุณก็ได้แค่รุ่นนี้อันนี้มันก็ถูกต้องแต่ว่าคุณไม่เข้าใจถึงระบบการทำงานและลักษณะของ IC อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับผมบอกว่าหลักเกณฑ์พื้นฐาน CPU ต้องติดกับแฟลชและ IC แฟลชเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าคุณหยิบบอร์ดตัวไหนมาปุ๊บคุณจะเห็นทันทีเลยครับว่าCPU กับแฟลชมันติดกัน แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าแฟลชก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับคุณก็ดูง่ายๆครับ หยิบบอร์ดตัวไหนมาก็เหมือนกันครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์พื้นฐานแบบง่ายๆนะ ซึ่งในการเรียนเนี่ยผมจะสอนละเอียดมากกว่านี้นะครับ คุณดูนะครับว่าสังเกตดูว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยม คุณดูสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นหลักมันก็คือ IC Flash อันนี้มันก็เป็นหลักเกณฑ์พื้นฐานเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนพวกนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนที่เราจะลงมือซ่อมอะไรก็ตามถ้าเราไม่รู้หลักเกณฑ์การทำงานที่ถูกต้องเราก็จะไม่รู้ว่าวงจรไปไหนหลายคนนะครับในปัจจุบันนี้นะครับที่เป็นช่างซ่อมมือถือ ก็คือจะมุ่งเน้นนะครับ ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ คุณเปิดมาคุณก็จะรู้ว่าลายนี้ไปต่อกับจุดไหนบ้างในเมนบอร์ดผมถามว่าถ้าเป็นรุ่นที่คุณไม่มีโปรแกรมคุณก็ไปไม่เป็นเลยอันนี้ มันก็ถูกต้องเพราะว่าเราไม่รู้หลักเกณฑ์พื้นฐานหลักเกณฑ์พื้นฐานเราสามารถที่จะเข้าใจว่าลายสวิตช์ไปต่อเข้ากับอะไรนะครับกล้องหน้ากล้องหลังไปต่อเข้ากับ IC ตัวไหนนะครับขาขั้วแบตเตอรี่ไปเชื่อมต่อกับอะไรบ้างนะครับขาซิมการ์ดขา memory card จุด Data อะไรต่างๆพวกนี้นะครับว่าไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายในตรงไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงไมค์ มอเตอร์สั่นนะครับหรือ หรือลำโพงเสียงเรียกเข้าอะไรก็ตามนะครับว่ามันไปอยู่จุดไหนของเครื่อง ซึ่ง จุดสุดท้ายเนี่ยมันก็คือ IC ต่างๆ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีหน้าที่การทำงานโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ขอฝากไว้นะครับ ก็คือคลิปตรงนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับที่มาชมในวันนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับใครเป็นช่างอยู่แล้ว เข้าใจก็ดีใจด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เป็นก็ สนใจที่จะมาเรียนก็สมัครเข้ามาได้นะครับผม ก็การเรียนรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับที่มารับชมในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ